โอเคเอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Sausage Man นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่กันในเซิร์ฟของเอ่อเซิร์ฟจีนหรือเปล่าใช่ตอนใช่แหละ ผมอยู่ในเซิร์ฟจีนนะตอนเนี้ยก็คือว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวความสามารถไอเทมทั้ง สิบสอง อย่างด้วยกันนะเออซึ่งมันยังไม่เข้าไทยนะ และผมคิดว่ามันจะเข้าไทยเร็วๆนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าวันไหนเหมือนกันนะก็ไม่รู้มันจะเข้าวันไหนนะ แต่ว่าวันเนี้ยผมจะมารีวิวให้ดูก่อนที่มันจะเข้าไทย จะได้แบบรู้ความสามารถล่วงหน้าไว้ก่อน จะได้เวลาไปใช้เนี่ยจะได้ใช้ถูกกันนะ ก็ก่อนที่จะไปดูความสามารถเนี่ยใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่า โอเค เอาแต่ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะ ซึ่งไอเทมที่ผมจะมารีวิวเนี่ย มันอยู่ตรงนี้เลย นี่ มีทั้งหมด สิบสอง ชิ้นด้วยกันใช่ปะใช่ ทั้งหมด สิบสอง ชิ้นด้วยกันนะ ซึ่งมันมีเข้าไทยอยู่แล้วเนี่ยสองอัน ก็คือเนี่ยสองอันเนี่ยนะสองอันเนี่ย ซึ่งไอเทมชิ้นอื่นมันยังไม่เข้าไทยนะ ผมก็จะมารีวิวแล้วกันนะครับว่า แต่ละอันเนี่ยความสามารถมันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเริ่มจากอันเนี้ยอันแรกจนไปถึงอันสุดท้ายเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ก็มาอยู่กับไอเทมชิ้นแรกเลย ไอเทมชิ้นแรกเนี่ย มีด้วยกันสองความสามารถ จริงๆทุกไอเทมก็มีด้วยกันสองความสามารถแหละ อ่ะ ซึ่งผมจะเอา skill ที่หนึ่งอ่ะ จริงๆ skill ที่หนึ่งอ่ะจะอยู่อันล่างนะ แต่ผมจะเอา skill ที่หนึ่งอ่ะเป็น skill ที่อยู่ด้านขวาแล้วกันเรามาเริ่ม skill แรกเลย skill ด้านขวาก่อนเลย เขาบอกว่า skill อันนี้จะเป็น skill ของปีก คือใช้เสร็จแล้วมันจะมีปีกขึ้นมา แล้วเราก็บินไปเนี่ยคล้ายๆกับไอพ่น แต่ไม่ใช่กับไอพ่นนะ มันจะเป็นปีกอ่ะเดี๋ยวผมทดลองให้ดู พอเรากดเนี่ยนะ มันจะมีปีกขึ้นมา ปุ๊บ นี่ เราก็บินได้ นี่ บินได้เลย อย่างนี้ อ่ะ บินขึ้นบินลงได้ โอเค อันนี้ก็เลิกใช้ cooldown อยู่ที่ หกสิบ วินะ ส่วนชิ้นที่สองเนี่ย ผมคิดว่ามันก็มีประโยชน์อยู่นะ ใช้แทน smoke ได้ก็คือมันจะปล่อยควัน เดี๋ยวผมกดให้ดูเนี่ย ปุ๊บ มันก็จะปล่อยควันอย่างนี้ดูนะ โคตรเยอะดูดิ แล้วกว่ามันจะหายคือมันมันนานกว่า smoke นะ เนี่ย นี่ คือแบบมองไม่เห็นเลย แล้วคือวงมันกว้างด้วย อ่ะ โอเค นี่ก็คือความสามารถของไอเทมชิ้นแรกนะ เอาละเรามาต่อกันไอเทมที่สองกันเลยดีกว่า ซึ่งไอเทมที่สองเนี่ยเป็นไอเทมของอุลตร้าแมนซีต้านะ ซึ่งผมไม่รู้จักว่าอุลตร้าแมนซีต้าคืออุลตร้าแมนอะไรไม่ไม่เคยดูเหมือนกัน อ่ะ ซึ่งมีด้วยกันสอง skill skill อันแรกเลย มันจะเป็น skill ปล่อยลำแสงนะ ซึ่งผมบอกเลยว่า damage เนี่ยมันแรงมาก ดูนะ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้ดูเนี่ย skill ที่อยู่ด้านขวานะ เป็น skill ปล่อยลำแสง ซึ่งให้เรากดหนึ่งที กดไปจิ้ม นี่โคตรเท่ มันก็ยิง อือหือ นี่นี่ดู พังเลยนะ ซึ่งมันปล่อยลำแสงเสร็จเนี่ยคือมันจะคือทำ damage แรงมากเลยปล่อยทีเดียวนะเกือบพังอ่ะ ซึ่งผมว่าไอหุ่นยนต์เนี่ยมันเป็นไอเทมที่คือเลือดเยอะอยู่แล้วอ่ะ แล้วดูยิงแบบเกือบพังเลยนะ โอเค อีกไอเทมหนึ่งไม่ใช่ดิ อีก skill หนึ่งเป็น skill ของการ warp เหมือนไอเทม warp ธรรมดาก็คือไอเทม teleport แหละคือนี่เราทำการปานะ แล้วมันจะสร้างโล่ในการ warp ดูสมมติผมจะ warp ไปตรงนู้นปาไปปุ๊บ เสร็จแล้วให้เรากดอีกหนึ่งทีจะทำการอย่างนี้ สร้างโล่ขึ้นมาแล้วก็ warp มา โคตรเท่บอกเลย อืม skill cooldown อยู่ที่ประมาณหนึ่งนาที โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูไอเทมชิ้นที่สามกันนะฮะโอ้โหไอเทมชิ้นที่สามเนี่ยจะเป็นไอเทมของอุลตร้าแมนทีก้านะ ใช่ น่าจะใช่แหละอุลตร้าแมนทีก้าอ่ะ มีด้วยกันสอง skill เหมือนกัน skill แรกนะ อ่ะ skill ผมจะเอาเป็น skill ด้านขวาก่อนแล้วกัน ด้านขวา โอเค ด้านขวามุมนี้นะ skill ด้านขวาเลย มันจะเป็น skill ปล่อยลำแสงนะ อันนี้เดี๋ยวดูนะ ให้เราทำการกด กดทีเดียวนะ กดทีเดียว กดปุ๊บ แล้วมันจะทำการปล่อยลำแสงอย่างนี้ แล้วก็ยิง อื้อหือโคตรเท่ ดูดิ เฮ้ย อะไรอะ ผมไปยิงอะไรระเบิดวะ เนี่ยแหละ อันนี้ก็คือถ้าปล่อยลำแสงนะ ซึ่งโคตรเท่ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น เนี่ย เรากดไม่ได้นะเนี่ย คือมันคือ skill อมตะ อมตะไงล่ะ ก็คือแบบ สมมติเราโดนยิงยิงจนตายเงี้ย เราจะไม่ตายนะ มันจะทำการฟื้นฟูอัตโนมัติเลย ก็คือแบบ พอเราโดนยิงตายอ่ะ ก็คือเราจะไม่ตาย เราจะฟื้นคืนชีพได้อีกหนึ่งครั้ง แต่ว่าเราต้องรอ cooldown นะ cooldown ซึ่งแบบโคตรนานก็คือประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าวิอ่ะ เออ ถ้าจำไม่ผิดนะ สองร้อยกว่าวิเลย ซึ่งโคตรนานเลย เอาแหละ skill ต่อมาซึ่ง skill นี้เนี่ยผมว่าหลายๆคนคงจะรู้จักอยู่แล้วนะสำหรับใครที่เล่นเกมนี้อยู่ เพราะว่า skill เนี้ยมันมีอยู่ในเซิร์ฟไทยอยู่แล้วก็คือ skill ของนินจานะ ผมว่าผมจะเปลี่ยนแล้วผมจะเอาอันนี้แล้วกัน ด้านล่างอันเนี้ยคือ skill แรก ปกติมันคือ skill แรกอยู่แล้วแหละ อ่า เดี๋ยวท่านผู้ชมจะสับสนไง อ่ะ อันนี้ก็เป็น skill แรกแล้วกันนะที่อยู่ด้านล่าง ด้านขวาจะเป็น skill สองแล้วกันนะ skill แรกจะเป็น skill ของการเกี่ยวตะขอนะ นี่ ให้เราทำการกดค้างแล้วก็เล็งไปยังที่เป้าหมาย แล้วเราก็เหวี่ยงแล้วก็ปล่อย มันก็จะทำการเกี่ยวตะขอขึ้นไปอย่างนี้ มันใช้ได้ติดต่อกันสามครั้งเนี่ยเห็นปะมันจะมี มันจะมีขีดอยู่ว่าให้เราใช้ได้สามครั้ง โอเค เดี๋ยว skill ต่อมาเนี่ย skill ที่สองเป็น skill ของการแยกร่าง ซึ่งถ้าเรากดเนี่ยมันก็จะแยกร่างออกมาทำให้ศัตรูเนี่ยสับสนนะว่าตัวไหนคือตัวเรา เนี่ยพอเราทำการกดปุ๊บ มันจะแยกร่างมาอย่างนี้วิ่ง ซึ่งมันจะหลอกศัตรูนะว่าตัวไหนอ่ะคือตัวเรา นะก็ถือว่าเป็น skill อีก skill หนึ่งที่แบบใช้หลอกคู่ต่อสู้ได้เลย ไอเทมชิ้นต่อมาอ่าซึ่งอันนี้ก็น่าจะรู้จักกันเหมือนกัน ก็คือเป็นไอเทมที่เอาไว้สำหรับ heal เพื่อนนะ สัญลักษณ์ก็บอกอยู่นะเป็นรูปหัวใจก็น่าจะเป็นการ heal เลือดฟื้นฟูเลือดนั่นเองอ่ะซึ่ง skill แรกเป็น skill ของการที่เราแบบเราแบบสามารถปาไปได้นี่ อันนี้คือปานะปาแล้วจะทำการ heal หรือฟื้นฟูเลือดในรัศมีที่มีอยู่อ่ะสมมติเราทำการปาปุ๊บ นี่มันก็จะได้อย่างนี้อ่ะมีเพลงบรรเลงด้วย ซึ่งอันเนี้ยคือฮิวเลือดเฉยๆแต่ถ้าเราจะใช้ควบคู่กับ skill สองได้ก็คือ ถ้าสมมติมีเพื่อนตายเงี้ยให้เราไปยืนในวงแล้วเรากด skill สองเนี่ยซึ่งตอนเนี้ยผมผมกดไม่ได้นะ เพราะว่ามันต้องเล่นต้องเล่นกับเพื่อน แล้วก็ถ้ามีเพื่อนตายเนี่ยเราก็วิ่งไปเก็บเหรียญ จากนั้นเนี่ยให้เราปา skill เนี่ย skill แรกไป แล้วก็ไปยืนในวง จากนั้นก็ให้กด skill สองมันก็จะทำการชุบเพื่อนนะ คืนชีพให้เพื่อนนั่นเอง โอเค ไอเทมชิ้นต่อมา น่าจะเป็นไอเทมชิ้นที่หกแล้วแหละนะน่าจะใช่แหละ อ่ะ ซึ่งไอเทมนี้จะเป็นไอเทมสีเหลืองนะนี่เห็นไหมเป็นไอเทมแบบอุ้ยน่ารักมุ้งมุ้งมิ้งเลยนะไอเทมนี้นะจะเน้นทางจะเน้นของเรื่องการแบบการเคลื่อนที่มากกว่านะนะ skill แรกเนี่ยจะเป็นการติดไอพ่น ซึ่งมันจะพุ่งไปข้างหน้าเลยนะ แล้วก็ skill สองเนี่ย มันจะเป็นลูกบอลแปลงเป็นลูกบอลแล้วก็หมุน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 กลิ้งไปอ่ะ เหมือน Cannonball อ่ะรู้จัก Cannonball ไหมจากเบนเทนเออประมาณนั้นเลย เดี๋ยวสาธิต skill แรกให้ดูก่อน ซึ่งอ่ะสมมติเราเล็งหน้าไปทางนู้น แล้วเรากด skill แรกมันก็จะแบบพุ่งไปเลย นี่นะ มันจะพุ่งไปอย่างนี้เลย คล้ายๆกับไอเนี่ยอ่าปืนใหญ่อ่ะเหมือนใช้ปืนใหญ่ยิงอ่ะแต่อันนี้ใช้ไอพ่นนะอ่ะ cooldown หนึ่งนาทีเหมือนกัน ส่วน skill ที่สองจะเป็น skill ของลูกบอลอ่ะพอเรากดเนี่ยมันก็จะแปลงร่างเป็นลูกบอลนะเดี๋ยวกดให้ดูปุ๊บนี่เห็นไหมเป็นลูกบอลเลย เหมือน Cannonball นั่นแหละกลิ้งได้นะเนี่ยแล้วมันติดจรวดด้วยเห็นไหมซึ่งถ้าเรากด skill แรกไปด้วยเนี่ยมันก็จะพุ่งแล้วมันก็จะเหินฟ้าไปเลยอ่ะอ่านี่โหนี่คือกลับคืนร่างก็ประมาณนี้นะคร่าวๆสำหรับ skill สีเหลืองนะ skill อันนี้นะโอเคแหละเรามาดูไอเทมชิ้นต่อไปกันเลยนะไอเทมนี้เนี่ยเป็นไอเทมสีดำนี่ก็จะประมาณนี้เลยหน้าตาอย่างนี้ ซึ่งสองไอเทมนี้มีความสามารถที่คล้ายคลึงกันอยู่นะก็มันไม่เชิงคล้ายหรอกแต่น่าจะใช้ในสถานการณ์ที่แบบว่าคนน้อยๆได้นะเออผมว่าถ้าใช้สำหรับแบบคนเหลือน้อยๆอ่ะถ้าใช้เนี่ยมีประโยชน์นะเพราะว่า skill แรกอ่ะเป็น skill ของการตั้งป้อม ซึ่ง skill เนี่ยมันจะตั้งป้อมยิงศัตรูที่อยู่รอบๆนะอ่ะเดี๋ยวตั้งให้ดูนี่พอเราทำการตั้งนี่อย่างเงี้ยมันจะเป็นป้อมปราการนะเป็นป้อมธนูเนี่ยพอเราทำการโยนไปปุ๊บมันก็จะทำอย่างนี้เราไม่ต้องยิงนะเราแค่ตั้งไว้เฉยๆอย่างเงี้ยซึ่งถ้าสมมติมีศัตรูอยู่รอบๆอ่ะไอ้ป้อมเนี้ยมันจะยิงเลยยิงอัตโนมัติเลยนะและ skill ที่สองเนี่ยจะใช้คู่กับอันนี้ไม่เกี่ยวกับอันนี้หรอกซึ่งแต่มันจะมีผลดีต่อตัวเรามากกว่า ซึ่งสมมุติถ้าเราหาคนไม่เจอเงี้ยให้เรากด แล้วมันจะเปิดเอ่อเปิดตำแหน่งหรือเปิดพิกัดของศัตรูที่อยู่รอบๆนะอ่าไม่ใช่ผมกดให้ดูปุ๊บนี่นะสังเกตใน map ไหมอ่าเดี๋ยวผมกดให้ดูนี่ใน map เนี่ยมันก็จะขึ้นวงฟ้าๆอย่างนี้นะมันก็จะเปิดพิกัดของศัตรูเราก็จะเห็นนะมันจะเป็นจุดแดงๆนะว่าแถวเนี้ยมีศัตรูตรงไหนบ้างซึ่งทำให้เราเนี่ยรู้จุดอ่อนของตำแหน่งได้ว่าศัตรูเนี่ยอยู่ตรงไหนนะไอเทมชิ้นต่อมานะไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเป็นไอเทมชิ้นสีเขียวนะนี่ เป็นไอเทมชิ้นสีเขียว ซึ่งไอเทมเนี้ยผมบอกเลยว่าเหมาะสำหรับสายบู๊มากเลยนะสำหรับคนที่แบบว่าชอบบวกหรือชอบบู๊เนี่ยเนี่ย skill เนี่ยผมบอกเลยว่า เหมาะเจาะกันเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม skill แรกเนี่ยเริ่มจาก skill แรกเลยเห็นไหมมันเป็นรูป skill พุ่ง ซึ่งอันเนี้ยมันจะพุ่งไปหาศัตรูปุ๊บ พุ่งได้ไกลอยู่นะ ซึ่งไม่มี damage สมมติเรากด skill แรกพุ่งไปปุ๊บ เราสามารถกด skill สองต่อได้เลย เพราะว่า skill สองเนี่ยเป็น skill ที่แบบเหมือนเป็นอะไรอะพายุอะรอบตัวมันมันจะหมุนอะคือตัวเรามันจะหมุนนะหมุนเตะเตะเตะรอบตัวอ่าเดี๋ยวผมกดให้ดูอ่าสมมติเรากด skill แรกไปปุ๊บ แล้วเรากด skill สองตามจะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นมังกรนะ พายุมังกรอะรอบๆตัว โคตรเท่นะผมบอกเลยว่าไอเทมเนี่ยใครที่เป็นสายบู๊เนี่ย ถ้าเข้าไทยมาเมื่อไหร่เนี่ยก็ควรที่แบบ ลองใช้ดูนะ โกงมากๆเลยไอเทมชิ้นนี้ แต่ก็ไม่ถึงกับโกงที่สุดหรอก เพราะไอเทมอื่นมันโกงกว่านะ โอเคไอเทมชิ้นต่อไปนะ ไอเทมชิ้นที่เก้านะ เป็นไอเทมชิ้นสีแดงนี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย สีเดียวกับไอเทมชิ้นแรกเลย แต่ว่าสีอันเนี้ยมันจะเข้มๆกว่านะ ซึ่งไอเทมชิ้นอันเนี้ย เป็นไอเทม ซึ่ง skill แรกอ่ะเป็น skill ของการตั้งกำแพง คล้ายๆกับการตั้ง ice wall ประมาณนั้นอ่ะแต่ว่ากำแพงอันเนี้ยมันจะเป็นกำแพงใหญ่หน่อยนะ แล้วมันก็เป็นกำแพงที่ หนาด้วย ซึ่งเจาะยากมากอันเนี้ยนะ มันจะเป็นกำแพงของนักรบนะอ่ะเดี๋ยวผม ปาให้ดู นี่ มันก็จะ กว้างนะ กว้างประมาณนี้ แล้วมันก็สูงด้วย อ่า สมมติทำงานปาไปปุ๊บ มันจะเด้งมันอย่างนี้นี่กำแพงเป็นอย่างนี้เลย ซึ่งมันหนามากนะเนี่ย ส่วน skill สองเนี่ยมันจะต่างจาก skill แรกมาก เพราะว่า skill สองเนี่ยมันเอาไว้ teleport ไปหาเพื่อนข้างๆ อ่า ซึ่งมันน่าจะเลือกได้แล้วว่าเราจะ teleport ไปที่ใคร ซึ่งอันเนี้ยผมกดใช้ไม่ได้ แต่ผม หาข้อมูลมาแล้วแหละว่า น่าจะเลือกว่า เราอะอยาก teleport ไปหาเพื่อนคนไหน อันนี้ก็เป็นความสามารถของไอเทมชิ้นนี้นะ ชิ้นสีแดงๆเข้มๆอย่างเงี้ย อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูไอเทมชิ้นที่สิบเลยดีกว่า โอเค ไอเทมชิ้นต่อมา ไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเป็นไอเทมที่ผมบอกเลยว่าเป็นไอเทมที่ผมโคตรชอบเลยชอบมากๆเลยนะ อ่ะโดยเฉพาะ skill ของมันนี่คือแบบว่าโคตรเท่เลย อ่ะหน้าตาของมันเป็นอย่างนี้ นี่เป็นรูปสายฟ้านะ อ่ะพอพูดถึงสายฟ้าเนี่ยไม่ต้องบอกนะว่าคือ skill อะไรก็น่าจะรู้กันแล้ว ก็คือ skill สายฟ้านั่นเอง ซึ่ง skill แรกของมันนะผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ซึ่งเพราะว่า skill แรกมันอะเหมือนเป็นการแบบเหมือนมัน teleport ไปบนฟ้าแค่นี้อ่ะเดี๋ยวกดให้ดูมันจะเป็นประมาณเนี้ยพุ่งขึ้นไป นี่ แค่นี้มันไม่มีอะไรเลยเนี่ยก็แค่เนี้ยพุ่งขึ้นไป ซึ่งความสามารถมัน ทำอะไรไม่ได้ แต่ที่ชอบอะผมไม่ได้ชอบ skill แรกนะ skill สองของมันเนี่ยแหละที่ผมชอบคือแบบโคตรเท่คือมันปล่อยสายฟ้านะเนี่ย พอเรากดปุ๊บมันจะแปลงเป็นเทพแห่งสายฟ้าเลย ปุ๊บ นี่ ดูดิลอยด้วยลอยตัวด้วย กระโดดได้นะเนี่ย แต่บินไม่ได้เหมือนกัน อ่ะแล้วก็เนี่ยพอเรากำลัง กดยิงเนี่ย มันจะปล่อยสายฟ้าไปเนี่ย อื้อหื อ มันมือผมบอกเลยเนี่ย โคตรเท่ โอเคอะเนี่ยก็เป็นความสามารถของ skill อันนี้นะ นี่สีฟ้าหน้าตาอย่างนี้เลย มีรูปสายฟ้าอยู่นะ ก็ผมบอกเลยว่ามันโคตรเท่ โอเค เดี๋ยวไปดูไอเทมชิ้นต่อไปดีกว่า โอเค ไอเทมชิ้นต่อมานะ เป็นไอเทมชิ้นสีม่วงนะ นี่ไอเทมนี้จะมีหน้าตาอย่างนี้เลย มันเป็นเหมือนพวกนินจา เออ คล้ายๆนินจาเหมือนกันนะ ไอเทมชิ้นสีม่วงชิ้นนี้ ซึ่งความสามารถของมันเนี่ย มีอยู่สอง skill ความสามารถชิ้นแรกเนี่ยจะเป็น skill เหมือนระเบิดอะเป็นระเบิดไฟนะเนี่ย เนี่ยพอเรากดมันก็จะมีทำการปาเป็นระเบิดไฟ แต่ระเบิดไฟเนี่ยเป็นระเบิดไฟสีม่วง อ่ะ เมื่อเราทำการกดปาปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ระเบิดก็คือเหมือนระเบิดไฟปกติทั่วไปเลยเนี่ย นะ ไฟสีม่วงโหยังสวยอ่ะ ส่วน skill ชิ้นต่อไป skill ที่สองนะ จะเป็น skill ของการเป็น skill หายตัวนะอันเนี้ยคือหายตัวแล้วก็บวกกับการวิ่งเร็วด้วย อ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูเนี่ย พอเราทำการกดปุ๊บ มันจะหายตัวอย่างนี้นะ แล้วก็วิ่งเร็วนี่ แต่มันก็ยังเห็นเป็นเงาเงานะ อ่ะ มันไม่ได้แบบหายตัวเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มันก็จะเห็นแบบเงาลางๆอยู่ แต่เราไม่สามารถทำอะไรได้นะ มันเอาไว้วิ่งหนีอย่างเดียว อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูไอเทมชิ้นสุดท้ายเลยดีกว่า โอเค เอาแหละ ตอนนี้ก็มาถึงกับ skill สุดท้ายแล้วเหมือนกันนะ สงสัยไหมล่ะทำไมผมมาอยู่ตรงทะเล อ่ะ เพราะว่า skill นี้นะมันเกี่ยวกับทะเลไง เกี่ยวกับพวกแม่น้ำไง เออ skill นี้นะเป็น skill ที่ผมบอกเลยว่าได้รับพลังมาจากอควาแมนนะ เทพเจ้าแห่งท้องทะเลเลย เออ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ โห หน้าตาเหมือนอควาแมนมากเลย ซึ่ง skill อันนี้เนี่ยใช้เกี่ยวกับทะเลนะ ซึ่ง skill แรกอ่ะไม่เกี่ยวหรอก แต่ skill ที่สองอ่ะมันเกี่ยวนะ เห็นปะเป็นเป็นรูปปลาฉลามอ่ะ อ่าเดี๋ยวผมอธิบาย skill แรกก่อนเลย skill แรกเนี่ยมันจะเป็น skill สร้าง barrier นะ เอาไว้ป้องกันตัว ซึ่ง barrier ของมันอ่ะกว้างอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมปาให้ดูนี่ เราทำการปาไปปุ๊บ มันจะเป็น barrier ฟองน้ำนะ ปุ๊บ นี่ โอ้โห ผมชอบเอฟเฟกต์การปามากเลย มันจะเป็นประมาณนี้ ให้เราทำการมายืนข้างใน นี่ แค่เนี้ย พอศัตรูยิงมา มันก็จะไม่โดน มันเป็น barrier ไว้ป้องกันกระสุนนะ กันทุกอย่างเลยเนี่ย โอ้ แต่ผมชอบนะ มันสีสวยดีอ่ะเนี่ย โอเค โอ้โห มันเป็นฟองน้ำนะ มันแตกเลย ส่วน skill สุดท้ายเนี่ย skill ที่สองอ่ะ เป็น skill เรียกปลาฉลามนะ ซึ่งมันวิ่งบนบกได้เหมือนกัน แต่ถ้าเราวิ่งบนน้ำอ่ะ มันจะเร็วกว่า อ่ะ นี่ เรียกฉลามมา นี่ โอ้โห มีเรียกปลาเนี่ย ซึ่งอันเนี้ยนั่งได้สาม ไม่ใช่ดิ นั่งได้สองคนนะ คือมันมานั่งไปทั้งตีไม่ได้อ่ะ นี่ พอเรา มันจะว่ายเร็วมากเลย ว่ายบนน้ำอ่ะ บนบกก็ว่ายได้นะเนี่ย ปุ๊บ แต่มันจะว่ายแบบ ความเร็วมันก็เท่ากันแหละ แต่ผมว่าว่ายบนน้ำอ่ะจะโอเคกว่านะ ทำอะไรไม่ได้นะ เอาไว้แบบวิ่งอย่างเดียว ถ้าเราขี่มันอยู่อ่ะ เราไม่สามารถใช้ skill แรกควบคู่ไปด้วยกันได้นะ โอเคครับ นี่ก็เป็นอ่าคลิปอธิบายเกี่ยวกับไอเทม ทั้ง สิบสอง ชิ้นด้วยกันนะเออที่แบบว่ามันกำลังจะเข้าไทย ไม่กำลังดิ จะเข้าตอนไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันเออก็มารีวิวให้ทุกคนรู้ไว้ก่อนนะ เวลามันเข้าไทยเนี่ยจะได้แบบว่า ใช้กันได้ถูกนะว่าจะได้รู้ว่าไอเทมเนี้ยมันใช้ยังไง ซึ่งถ้าผมพูดอ่าไอเทมไหนเร็วเกินไปเนี่ย ก็ขออภัยด้วยนะ แต่ว่าผมก็ อธิบายให้ทุกคนเนี่ย เข้าใจมากที่สุดแล้วเกี่ยวกับไอเทมนั้นนะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าไอเทม ตรงไหนอธิบายแบบงงๆนิดๆหน่อยๆนะอ่ะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย